ลุก เอาไว้ลอง
ประสิทธิ์แสงกระจ่างแก้งแก้มพบสดดวงหทัยถวยราชไม่คลาด
กิจกรรมที่ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสามารถทางด้านมนุษย์ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่ในการผลิตครูและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ จึงได้กับความต้องการของผู้ใช้ครู โดยมีวัตถุประสงค์กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ให้แก่นักศึกษาสาขาวิชาการสอนวิชาภาษาวิชานาฏศิลป์ศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพบัณฑิตการศึกษาให้มีความรู้สามัญ2คืนเป็นการอบรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นนี้ได้ความอนุเคราะห์สนับสนุนวิทยากร วัสดุอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีอุดรธานี 4 วิทยาลัยการอาชีพดอนตาล 1 เขต 2 และเขต 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร
ต่อจากการศึกษา ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมลูกเสือในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ คุณธรรมและการเลี้ยงดูเรียนรู้ด้วยความรักความอบอุ่นการฝึกอบรมต้องปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรม ให้การ ก็ได้ นำ สิ่งที่ได้ ที่เราจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อไปในอนาคต สังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สิ่งที่เราต้องมีโอกาสในครั้งนี้เรียนรู้ทุกอย่างจากความรู้จากท่านวิทยากรนะครับให้เต็ม
ต่อไปครูจะขอแนะนำแขกท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็ท่านบดีคณะครุศาสตร์ครับ ปรบมือต้อนรับท่าน ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันดีสมจิตค่ะ จากโรงเรียนบ้านเทื่อมอุดร
สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดับเพลิงขั้นสูง ดับเพลิง
มาครับนิดหนึ่ง29ด้านนี้ครับด้านนี้
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน รักสมาคี ไทยนี่รักสงบ เรื่องประเทศชาติไทยทวีชัยชโย
เราจะไปอย่างนั้นเส้นทางเรามีพัฒนา ที่ว่าได้โอกาสดีของเราต่อไปอยู่เบื้องหลัง ตรงนี้จะพัฒนาใครเราก็พัฒนาตัวเองเป็นพระวิญญาณของ อาราธนาโดยพระวิญญาณล้นเกล้ารัชกาลที่ 6
มาจากจังหวัดไหนบ้างท่านเป็นใครบ้างท่านเป็นผู้อำนวยการจากที่ไหนบ้างและก็ยังนะครับแต่ส่วนที่ พวกเราได้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็คือได้ผู้ป่วยแบบ ฉุกเฉินที่เธอจะ
นะครับ แล้วก็ ไปเป็นครูเหมือนอย่างที่พวกน้องๆกำลังจะไปเด็กโรงเรียนบ้านหลังแข้งที่โบกรถอยู่แยกหลังแข้งน้องน้องนักเรียนถามว่ายังไง
เราเป็นผู้ใหญ่เราสะดุดไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยาก นะครับให้จับลักษณะนี้แต่ถ้า นะครับจับแบบนี้ อันนี้เป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกเรา
มาถึงฝั่งนี้ แล้วก็หลุมคอ นะครับลากลงไปถึงลิ้นปี่ กับผู้ป่วย 90 องศา นะครับให้ตั้งฉากให้มากกว่าคืนตัวแบบนี้เรากดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมลูกปึ๊บ กดลงไปปั๊บเวลาเราปล่อยมือขึ้นมาปึ๊บ หน้าอกเขาก็จะขึ้นมาอยู่ในท่าสภาพคงที่ของเขานะครับกดให้ลึกปล่อยให้สุด นะครับ หนึ่งลึกอีกลูกลึกอีก หนึ่งและสองและสามและสี่และ 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 5 1 2 5 3ไปเรื่อยๆไปเรื่อยดีครับสวัสดีครับดีไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับดีครับดีครับดี